สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่119นะครับข้อ25ถึง32ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าทูลขอให้เข้าใจพระวจนะมากขึ้น ในบทที่119ข้อ17ถึง24ซึ่งเป็นการชื่นชมพระวจนะก็อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นครั้งก่อนนั้นคือการชื่นชมพระวจนะชื่นชมนั้นก็ปรารถนากระทำตามอยากรู้จักมากขึ้นนะครับแล้วใคร่ครวญมากขึ้นและตอนนี้เขาทูลขอครับทูลขอให้เข้าใจมากเป็นคำอธิษฐานของผู้เขียนพระคัมภีร์ตรงนี้ตอนนี้เป็นตัวอักษรพยัญชนะตัวที่4ของภาษาฮีบรูนะครับชื่อว่าดาเลสนะฮะดาเลสนะฮะในข้อ25บอกว่าจิตใจของข้าพระองค์ติดผงคลีขอพระองค์สงวนชีวิตของข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์ได้ทูลถึงทางของข้าพระองค์และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ขอทรงกระทำให้ข้าพระองค์เข้าใจทางข้อบังคับของพระองค์และข้าพระองค์จะภาวนาถึงราชกิจมหัศจรรย์ของพระองค์จิตใจของข้าพระองค์ละลายไปด้วยความโศกขอทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ขอทรงให้ทางเทียมเท็จไกลจากข้าพระองค์ขอโปรดประทานพระธรรมของพระองค์แก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้เลือกทางความสัตย์ซื่อขอทรงตั้งกฎหมายของพระองค์ไว้ตรงหน้าข้าพระองค์ข้าพระองค์ผูกพันอยู่กับบรรดาพระโอวาทของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขออย่าให้ข้าพระองค์ขายหน้าข้าพระองค์จะวิ่งในทางบัญญัติของพระองค์เมื่อพระองค์ขยายความเข้าใจของข้าพระองค์ตอนนี้ได้พูดถึงเขาเองอธิษฐานขอพระเจ้ายังไงครับตอนนี้อันที่หนึ่งครับเขาขอให้รู้จักพระคำของพระเจ้ามากขึ้นเข้าใจมากขึ้นเพราะอันที่หนึ่งครับเขามั่นใจว่าพระวจนะเป็นจริงเสมอทำไมเราอยากจะเข้าใจเพราะพระวจนะเป็นจริงเสมอข้อ25จิตใจข้าพระองค์ติดผงคลีหมายความว่ากำลังจะตายนะครับไม่ใช่หมายความว่าเอาตัวไปแนบกับดินไม่ใช่หมายความว่าเขากำลังใกล้จะตายพระคัมภีร์ในตอนนี้เขาแสดงออกแบบนี้นะครับข้อ28ข้อ50ข้อ67ข้อ71ข้อ75ข้อ81 83 92 107 120 143กล่าวแบบเดียวกันเลยก็คือว่าเขาเองนั้นเจอกับความทุกข์หนักใจมากแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ คนติดตามพระเจ้าเราเจอความทุกข์เรื่องเป็นปกติครับแต่คนที่อยู่ใกล้พระวจนะของพระเจ้าเขาจะเห็นความจริงว่าพระเจ้าปกป้องเขาเสมอข้อ26บอกว่าข้าพระองค์ตรึกตรองถึงอัศจรรย์ต่างๆยิ่งเจอปัญหามากก็จะยิ่งเจออัศจรรย์มากดังนั้นเองอย่ารีบบ่นซะก่อนนะครับยิ่งติดตามพระเจ้าจะยิ่งเจอสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำไว้ข้อ28ครับเพราะพระวจนะของพระเจ้าให้กำลังใจเสมอครับข้อ28บอกว่าจิตใจข้าพระองค์ละลายไปด้วยความโศกปัญหาที่เข้ามามันหนักมากแต่ คนที่อยู่ใกล้พระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าจะเสริมกำลังใจให้กับเขาพระวจนะจะเป็นกำลังใจให้กับเขาเสมอดังนั้นเองเมื่อเรารู้สึกหมดกำลังใจอ่านพระวจนะของพระเจ้าครับไปหาคำตอบจากมนุษย์เราไม่พบครับเพราะว่ามนุษย์มีความจำกัดมากอันที่สองครับก็คือเพราะรู้ว่ามีสิ่งหลอกลวงให้เราหลงได้เสมอที่ต้องทูลขอความเข้าใจเพราะว่าพระวจนะเป็นความจริงอันที่สองเพราะว่าสิ่งหลอกลวงนั้น มีมากมายครับพร้อมจะดึงเราให้หลงจากทางพระเจ้าในข้อที่29 30 ถึง 31 บอกว่าขอให้ทางเทียมเท็จไกลจากข้าพระองค์ข้าพระองค์เลือกทางความสัตย์ซื่อในข้อ30ข้าพระองค์ผูกพันกับบรรดาพระโอวาทของพระองค์นั่นเป็นเพราะอะไรครับเพราะเขารู้ดีว่าเมื่อเขาเองนั้นเลือกทางของพระเจ้าก็จะมีสิ่งพยายามจะดึงเขาออกไปทางเทียมเท็จมันพร้อมจะดึงออกไปเช่นเดียวกันนะครับคงจำได้ตอนที่ดาวิดมีโอกาสจะฆ่าซาอูลถึง2ครั้งคนของดาวิดบอกว่าพระเจ้าเตรียมไว้แล้วจัดการเลยแต่ดาวิดไม่ครับดาวิดรู้ดีว่านี่ไม่ใช่หลักการของพระเจ้าเพราะนั่นคือสิ่งหลอกลวงขอบคุณพระเจ้าครับเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่รู้พระวจนะของพระเจ้าแต่ไม่ว่าจะเจอความทุกข์ยังไงขอยืนหยัดบนพระวจนะของพระเจ้านะครับเพราะมีสิ่งพยายามหลอกเราออกจากทางพระเจ้าได้เสมออันที่3ครับเพราะยิ่งรักพระคำก็ยิ่งอยากทำตามมากขึ้นแน่นอนว่าการที่คนขอให้เข้าใจพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนั้นเนื่องจากเขาเองนั้นรักพระคำของพระเจ้าและยิ่งรักยิ่งอยากจะทำตามข้อ32บอกว่าข้าพระองค์จะวิ่งในบัญญัติของพระองค์เมื่อพระองค์ขยายความเข้าใจคำว่าวิ่งหมายความว่ายังไงครับตอนแรกก็เดินใช่ไหมครับแต่เมื่อพระองค์ให้ทางกว้างขึ้นให้ยิ่งเข้าใจมากขึ้นจะยิ่งวิ่งไปในทางของพระเจ้าเพราะเมื่อพระองค์ขยายความเข้าใจเขารู้ว่าพระเจ้าทรงต้องการสิ่งใดเขาจะไม่รอช้าครับยิ่งคนเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าเขาจะยิ่งอยากทำตามคำของพระเจ้ายิ่งร้อนรนรับใช้พระเจ้าฟังดีๆนะครับบอกว่ารักพระเจ้าพระเจ้าให้ความเข้าใจผ่านพระวจนะและคุณจะต้องยิ่งรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นถ้าไม่เช่นนั้นบอกว่ารักพระเจ้าไม่เชื่อครับเราต้องรู้จักพระวจนะมากยิ่งขึ้นและพระวจนะจะขยายทางให้กับเรา อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าพหลายทูลขอพระองค์ที่พระองค์จะทรงประทานความเข้าใจเหนือพระวจนะเพราะรู้ว่าพระวจนะเป็นจริงเพราะรู้ว่าสิ่งหลอกลวงมีมากมายพยายามดึงข้าพระองค์หลายเพราะรู้ว่ายิ่งรักพระคำของพระเจ้าพระองค์จะยิ่งให้ข้าพหลายสามารถจะกระทำตามได้ขอโปรดขยาย ทางของพระองค์ให้กับข้าพระองค์เพื่อข้าหลายจะได้วิ่งในทางนั้นขอให้ข้าหลายรักพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นทูลขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลายมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในพระวจนะของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญผมครับ